สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง TikandAungpao อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูอาหารนะคะ จะมาทำให้ดูกันนะคะ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ซอส white sauce ครีมเห็ดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราต้มน้ำเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะต้มสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ
มันมะกอก
เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ลงไปเพื่อต้มสปาเกตตี้ด้วยนะคะ ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้วันนี้เราใช้สปาเกตตี้ตัวนี้นะคะ สปาเกตตี้ number สองนะคะ number two นะคะ ตัวนี้เขาจะต้มอยู่ที่หกนาทีนะคะ หรือว่าสี่นาที แต่ว่าเราที่บ้านเราชอบเส้นนิ่มๆ เดี๋ยวเราจะต้มที่หกนาทีเลยนะคะ แล้วก็ใส่สปาเกตตี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเบาไฟก่อนนะคะ ไฟแรงมาก ใส่สปาเกตตี้ไปเลยค่ะ เราทำทานกันนะคะ แบ่งกันที่บ้านครอบครัวเราทำเยอะหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสปาเกตตี้ประมาณนี้ เราจะต้มเอาไว้ที่หกนาทีนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ให้สปาเกตตี้เขาลงไปในหม้อนะคะ ให้หมดนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารอที่หกนาทีกันนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำสปาเกตตี้กันค่ะ
เปิดแล้วนะ
อันนี้นะคะ เราก็ตั้งกระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยหัวหอมกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวลงไปผัดในเนยเลยนะคะ ผัดจนกว่าหัวหอมนะคะ จะออกสีเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆผัดไปค่ะ
ผมมาแล้วครับผมก็กลับมาจากโรงเรียนนะครับดูชาฟิวฟิวด
อันินี้นะคะ สปาเกตตี้เราสุกแล้ว เดี๋ยวเรากดไว้ก่อนนะคะ
ดูชาดิ
เดี๋ยวเราปิด ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอาสปาเกตตี้นะคะ ออกพักไว้ก่อนนะคะ
ปักแก้เลย
นี่นะคะ หัวหอมเราก็เริ่มเหลืองแล้วก็หอมแล้วนะคะ หัวหอมกับกระเทียม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่แฮมลงไปนะคะ แฮมลงไปผัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ
เด็กแชมปิญองใช่เหรอ
เราหั่นเอาไว้แล้วนะคะ เพิ่งไปซื้อมาจากแมคโครนะคะ
เย้
ใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยนะคะ
เราแรงกว่านี้ โอ้
เดี๋ยวเราก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดไป ได้สักครู่แล้ว เราก็จะมาใส่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Cooking cream นะคะ เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา สปาเกตตี้ของเราค่ะ มาคลุกไว้ในนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยพริกไทยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกไทยดำนะคะ ก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ มันจะอร่อยหอมมากเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือชมพูไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ใส่ประมาณนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ถ้าเกิดว่าซอสเขาข้นไปเราสามารถนำน้ำสปาเกตตี้นะคะ มาเติมลงไปได้นะคะ เดี๋ยวเราต้มเขาไว้แป๊บนึง เดี๋ยวเราขอเอาน้ำสปาเกตตี้มาใส่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำที่เราต้มสปาเกตตี้เมื่อกี้ค่ะ มาใส่ได้นะคะ จะใส่ลงไปสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราจะรอเขาเดือดหน่อย เดี๋ยวมันจะข้นเกิน น่าทานไหมคะท่านผู้ชม
ดูนี่ดิ อันนี้คือของโปรดของผมเลยนะครับ ผมชอบกินมากเลยนะครับ เป็นสปาเกตตี้นะครับ white sauce นะครับ ปกติผมซื้อจากเซเว่นนะ
เราจะใส่ชีสนะคะ อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสที่เราสไลด์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเพื่อความเจ้มจนนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะชีส นอกจากเชดดาร์ชีสนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาใส่พาเมซานชีสด้วยนะคะ นี่เราใส่เสร็จนะคะ เราก็คนน้องเลยนะคะ เขาจะเจ้มจนสุดๆเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะ อันนี้นะคะคือ baby spinach นะคะ หรือว่าผักโขมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักโขมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้องเปาก็กินได้นะคะ ตัวนี้ผักมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ baby spinach
ใช่ ครับ
เราก็ใส่ลงไปเลยหมดเลยนะคะ นี่นะคะ คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้ซอสของเราก็เข้มข้นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ Baby Spinach นะคะ เราสามารถนำไปใส่สลัดได้นะคะ กินแบบดิบก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราขอเอาสปาเกตตี้มาคลุกก่อนนะคะ
ว้าว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สปาเกตตี้นะคะ ที่เมื่อกี้เราพักเอาไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทุกคนล้างมือแล้วนะคะก่อนทำกับข้าวทุกครั้ง
สปาเกตตี้
แล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ
สปาเกตตี้ติด
นี่นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะใช้ที่คีบนะคะ ช่วยนะคะ ช่วยกันคลุกนะคะ
ว้า ว ดูน่ากินมากเลยนะครับ
ดูน่ากินไหมคะ
น่ากินครับ
โอ้โหดูน้องอ่างเปาสิ
อืม
อยากกินเต็มที่แล้ว
work
โอ้โห
แต่ผมจุกอยู่
ผมจุกอยู่
ผมกินอะไรมาเมื่อกี้นี้
ซูชิเก้าอัน
โอ้โห สปาเกตตี้
คนผอม
โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
คนผอมกินซูชิตั้งเก้าชิ้น ว้าว
เราคลุกไปเลยนะคะ ให้สปาเกตตี้เขาอมไปในซอสอะเขาเข้าไปในสปาเกตตี้เลยนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาไอ้นี่ไปนะคะข้นไปเดี๋ยวเราเติมน้ำของสปาเกตตี้ไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกให้เขาเข้ากันเลยนะคะทุกคน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ โอ้ สปาเกตตี้น่าทานมากเลยค่ะ ว้าว
ผมอยากถามคำถามหนึ่ง เอ่อ มันร้อนมากๆเลยนะครับ แบบหมู่บ้านคนอื่นร้อนขนาดนี้ไหมครับ
อืมประเทศไทยลูก
ลงมาในคอมเมนต์หน่อย
ลงมาในคอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์ว่าร้อนหรือไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่บ้านใครร้อนจัด <laughs> บ้านใครร้อนจัดครับ
นี่นะคะ เราก็ตักเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ
You
มีที่ไหนมีฝนบ้างคะ
เสร็จแล้วนะคะ ท้ายสุดนะคะ เราจะโรยด้วยชีสพาเมซานชีสนะคะ เราจะโรยทับเข้าไปข้างบนอีกนิดหน่อยนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน โอ้ยน่ากินไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบอันนี้นะคะ ใบพาสลีย์นะคะ ก็สามารถโรยเข้าไปได้นะคะเนี่ยเราจะโรยไปอีกนิดนึง
ใบพาสลีย์ อู้
นี่
ดูน่า
เสร็จแล้วค่ะทุกคนสปาเกตตี้
ดูน่ากินมากเลย นะคะ
white sauce ครีมเห็ดค่ะ เดี๋ยวเราขอไปทานกันก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม อย่าลืมอะไร
กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกันก่อนนะคะ ไปกินสปาเกตตีกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคลิป